สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซ้งเจ้าชายซาดิสครับ คลิปนี้นะ เราก็มี แขกรับเชิญ ใน อี พี สุดท้ายนี้ ซึ่งนั่นก็คือโจซินโดมครับ
ครับ ครับผมห่างหายไปนาน
ซึ่ง ก็ได้เห็นในคลิปกันบ้างนะสำหรับในช่องผม SANKSADIZ ก็จะมีโจซินโดมมาร่วมรับเชิญกับเราด้วย แต่หารู้ไหมว่าโจซินโดมกับผมนั้น ก็เคยทำคลิปกันมานานแล้ว
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เด็ก
โอ้ตั้งแต่สิบสองปีที่แล้วนะสิบปีที่แล้วนู่นแหละ
นานมาก ตั้งแต่ผมหัวเกรียนอ่ะ
อืม ตั้งแต่หัวเกรียนเดี๋ยวลองดูรูปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่นี่แตกต่างเยอะ
มันแตกต่างตอนนี้กันเยอะเลย
เยอะเลย
ซึ่งที่ผมจะมาพูดในครั้งนี้ก็คือผมนั้น ก็จะ ขอปิดตำนานนายแซ้งเจ้าชายซาดิส ส่วนโจซินโดมก็คงจะต้องปิดตำนานไปตามๆกัน เพราะว่า พวกเรานั้นมีหน้าที่แล้วก็การงานต่างๆและก็ชีวิตต่างๆที่กำลังที่จะ
การงาน ดำเนินต่อไป
ใช่ แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองไป หลายๆคนนะครับที่ผมนั้นได้ลงรูปแต่ละรูปใน อี พี ที่ สามสิบสอง สามารถไปชมกันตอนท้ายๆนะ
ครับ
ซึ่งนั่นคือแต่ละคนนั้นก็มีหน้าที่แยกย้ายที่ ไปตามๆกันนั่นแหละ แน่นอนแหละ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง ที่ตอนเด็กๆเราจะมาถ่ายคลิปแบบว่า เฮ้ยเฮ้ยมาถ่ายคลิปกับเราหน่อยถ่าย
วัย วัยวาวุ่นตอนนั้นคือเป็นช่วงที่แบบตอนเด็กอะ
อืม คือตอนเด็กๆอะเรามันไม่
สนุก สนุกเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่
เราใช้ชีวิตไปวันๆแต่พอโตขึ้นมัน มุมมองของคนเปลี่ยนไป
ใช่ มุมมองเรามันก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็
ดูโตขึ้นดู
เราจะต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบว่า เพื่ออนาคตของเราในวันข้างหน้า เพราะว่า มันแทบไม่มีใครที่จะ ทำคลิปแบบเราเป็นเด็กเกรียนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เช่นเราอายุสี่สิบแล้วเรามาทำเกรียนๆมันก็ คงจะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้แล้วอะก็คือ
ด้วยด้วยวัยด้วยวัยที่โตขึ้น
ใช่มันด้วยวัยที่เปลี่ยนไปแล้วก็แนวคิดของเราที่มันเปลี่ยนไปกัน เมื่อก่อนนั้นผมอาจจะทำหนังสั้นกับโจซินโดม และก็คนอื่นๆที่มาร่วมทำกับผม
โอ้โห
แน่นอนครับตอนนี้ทุกคนแม่งมีลูกมีเมีย
ไป
มีกระบะซิ่งแม่งมีอะไรกันไปหมดเลย
ไป ไปใช้ชีวิตที่อื่นมั่งไปนู่นไปนี่มั่ง
ใช่ บอยทองเปียกเราก็มีเมียแล้วก็ไปทำงานอยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนั้นส่วน
อืม เขาก็ตั้งเป้าหมายของเขา
ใช่ ส่วนอัดนี่ก็เป็นตำรวจ
เอออาจจะไปทางด้าน
เออ ใช่
ด้านกฎหมาย
ใช่ อัดก็เป็นตำรวจส่วน
ส่วนปิวก็ไปทางด้านสายเหลือง ก็เปลี่ยนไปละทุกคนมีมุมมองเหมือนกับปิวที่
อืม
มุมมองของปิวเปลี่ยนไปทางด้านสายเหลือง
ปิวนั้นจะไม่สามารถที่จะเข้าสู่วงการสีแดงอีกต่อไปแล้วเพราะ
สีแดงกับสีเขียวเป็นไปได้ยากแล้ว
ใช่ เพราะว่าสีแดงรู้สึกว่าเขาหลายคู่เหลือเกินนะ
สีแดงเขาคงเขาคงไม่ชอบอ่ะเขาคงชอบสีเหลืองชอบสีเหลือง
อืม ใช่ ช่างใช่ไหมช่างอ่ะช่างคนนั้นใช่ไหม
อืม
ช่างอูดอูดอ่ะ
น้องรู้ๆกันอยู่น้องวอ
เออเอาละก็แต่ละคนนะนะมันก็ไปเส้นทางกันแบบว่า
อืม
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกับบางคนนะนะ
อืม
แต่บางคนก็โอเค
แต่ว่าปิวปิวโรยด้วยกลีบกุหลาบ
อืมดอกอะไร
กลีบ
<laughs> กลัวมันดูคลิปแม่งมันคงหัวร้อน <laughs> พวกมึงมึงโดนแน่
ถ้าเอาช็อตเนี้ยเป็น title คลิปช่วงเริ่มนะมันหัวร้อน <laughs> มันต้องงอแน่
<laughs> เออแน่นอนมันมันคงข้ามคลิปตามของมันนั่นแหละมันคงไม่ดูคลิปจนถึงตอนนี้หรอกเชื่อสิ
อย่าว่าแต่มันข้ามเลยผมยังข้ามเลย
เนี่ยเอาล่ะก็แน่นอนอ่ะถ้ายังจำได้นะผมเคยลงคลิปเก่าซึ่งนั่นคือคลิปลอยกระทงกับโจซินโดม ก็คลิปนั้นผมก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวจะพยายามเอาลงเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงลอยกระทงด้วยคลิปนั้นเป็น เทศกาลที่แบบว่าดีที่สุดแล้วแหละในการที่จะถ่ายคลิปในตอนนั้น
ดี ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องของผม
เรา อืม
เพิ่งมาเริ่มทำช่องตอนเดือนธันวาเมื่อ สองปีที่แล้ว
ใช่
สองปีที่แล้วตอนนั้นผมทำช่อง
แต่เสียดายนะที่ลบคลิปไปหมดเลยอ่ะ
ผมลบคลิปไปหมดเลยไม่มีซักคลิปเลยคลิปที่ผมถ่าย มีทั้งหมดเกือบ สามสิบห้าคลิป
ใช่แต่เนี่ยคลิปเก่าๆกูก็เก็บอยู่นะแม้จะลบช่องอ่ะแต่ก็ยังเก็บอยู่
นี่ไม่ไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าตอนนั้นขายด้วยไม่มีเงินใช้
คลิปบางคลิป
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มงานด้วยยังไม่ค่อยมีเงินเลยหมุน
อ๋อ อ๋อ ลงทุนขายช่องเลย
ลงทุนขายช่องคือต่อให้ก็ต้องทำอ่ะเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดอ่ะ
<laughs> อืม
รู้เราก็รู้รู้อยู่ช่วงนี้ประเทศเราเป็นยังไง
ใช่เศรษฐกิจตอนนี้มันก็ไม่ดีด้วยอีกอย่างหนึ่ง
หมูก็แพงโอ้โห
ที่ผมจะพูดอ่ะ ที่เราจะมาถ่ายตอนเนี้ยก็คือนอกจากที่มันจะเป็นเรื่องราวของอนาคตแต่ละคนมันก็เป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราแล้วก็เป็นช่วงเนี้ยสถานการณ์ช่วงเนี้ยมันก็ยังไม่ปกติสักทีกับเชื้อใหม่มันก็มาอีกอ่ะ โอโอไมครอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอะไรโอเดลต้าอะไรอีกโอ้โหงงไปหมดแล้วอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าแรงมาก ถ้ามาก็คุมไม่อยู่
อืม ใช่ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยมันระบาดขึ้นไปเรื่อยๆนะ รับรองได้ล็อกดาวน์รอบสองอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยอ่ะ
เรื่องเลย
หนักแน่อะ
ที่ทำงานผมอาจจะเป็นเร็วขึ้นอาจจะเป็นสามทุ่ม แต่ก็ดีแต่ว่า
อืม
ถ้าเลือกได้อะ อยากให้ใช้ชีวิตแบบ เหมือนเมื่อสามปีก่อน
อืม
แบบถอดหน้ากากจะยังไงก็ได้
เออ
ชิวๆไปนู่นไปนี่มีเทศกาลมีประเพณีมีนู่นมีนี่
ใช่
ผม
สังคมถอดหน้ากากอ่ะผมว่าดีที่สุดแล้วตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
คือ คือช่วงนั้นเมื่อสามปีที่แล้วคือ ดีอ่ะ
อืม
คือผมว่าดีก่อนที่จะมามี
ใช่
โลกทุกวันนี้
เพราะผมรู้สึกว่า
มัน drop อ่ะเหมือน ทุกคนเหมือนหยุดพักอยู่อยู่นิ่งอยู่กับที่เลย
อืม เหมือนเราอยู่กับในบ้านอ่ะเราไม่ได้แบบว่าไปร่วมกิจกรรมทางสังคมหรืออะไรแบบเนี้ยงานวัด เขาก็พยายามจะจัดนะผมเท่าที่ดูก็คืองานเทศกาลงานวัดหรืองานต่างๆพยายามจะจัดแต่ว่าทาง เอ่ออำเภอจังหวัดเนี่ยเขาก็ต้องห้ามปรามไว้ก่อนเพื่อป้องกันเชื้อโควิดที่มันกำลังจะลามเนี่ยและกำลังอีกข้างหน้าเนี่ยก็คืองานปิดทองฝังลูกนิมิตซึ่งวัดทั่วประเทศเราต้องจัด ผมไม่ค่อยเห็นวี่แววเลยถึงแม้ว่าเขาจะติดป้ายแล้วนะก็คือติดป้ายว่าวันนู้นวันนี้อะไรเงี้ย
อาจจะเลื่อนหรือปิดกระทันหันก็ได้
ปีที่แล้วก็เช่นกันครับก็คือติดแล้วก็เงียบมากไม่มีเลย จนทำให้ ตอนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็เริ่ม บรรจบกันเลย และก็ถึงจุดอิ่มตัวของเราจนถึงวันนี้ครับผม จะขอ ปิดชื่อนายแสงเจ้าชายซาดิส ส่วนข้างหลังก็ ขอปิดตำนานชื่อโจซินโดมการที่ผมนั้นปิดตำนานชื่อตัวเองส่วนโจซินโดมถึงแม้จะปิด แต่เราก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่เหมือนเดิม
คือ ถามว่าผมเนี่ยรักในการถ่ายคลิปไหมผมชอบผมชอบถ่ายคลิปลง YouTube ลงนู่นลงนี่ผมชอบแต่ ด้วยไอผมอยากทำนะแต่ว่าผมเป็นคนที่ ไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ
อืม
ผมจะเอาเวลาไปทำได้ยังไงคือ ผมอยากทำนะแต่ เนี่ยแล้วช่วงนี้ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะ ไปต่างจังหวัดด้วย
ก็นั่นแหละผมก็จะขอปิดตำนาน เพียงเท่านี้ละกัน
ครับ
เราอาจจะได้เจอกันอีกหรือคลิปคลิปนี้ จะเป็นคลิปจบบริบูรณ์กันแน่ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็มี วี ที อาร์ ส่งท้าย เพื่อที่จะจบซีซั่นนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ หรืออาจจะไม่เจอกันอีก
เยลโล่ บ๊ายบายพี่ชายเย
ในที่สุดก็หมดยุคของนายแซ้งแล้วสินะ